ลูกค้าผมเป็นไฮโซครับวันนี้ FC มาจากโคราชขึ้นรถสไลด์มาเลยนะครับ เพื่อเปลี่ยนล้อ BCFORGED นะครับลำนี้นะครับเป็นรุ่น CLE53 AMG รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ ราคาค่าตัว 5,250,000 บาทนะครับ สวยมากครับตัวนี้บอกเลยว่าของแต่งบอกเลยว่าของแต่งมาครบจริง ๆ แต่วันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นล้อ Forged จากทางแบรนด์ BCFORGED นะครับล้อ Forged คุณภาพเลยครับแบรนด์ตัวท็อปเลยนี่ครับเป็นล้อ Forged แบบ 2 ชิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นลาย HCA381S นะครับนี่ให้ก้านแบบตัว Y โชว์เบรก AMG สีแดงโคตรสวยครับผมบอกเลยล้อตัวนี้ครับลูกค้าเลือกสีก้านนะครับ custom มาเป็นสีดำด้านนะครับหมุดเป็นสีดำนะครับแล้วก็ขอบล้อจะเป็นสีดำเงาสวยจริงครับผมบอกเลยว่าใส่คู่กับ Mercedes-Benz CLE53 AMG จอดที่ไหนสาวก็มองครับผมสำหรับใครที่กำลังหาของแต่ง Mercedes-Benz CLE53 AMG นะครับเข้ามาจัดได้ครับที่ร้านมีทั้งล้อยางเบรกสามารถอัปเกรดเบรก AMG เป็นคาร์บอนเซรามิกได้นะครับ แล้วก็ตัว power card คาร์บอนมีให้ครบตัวท่อก็ยังมีนะครับผมใครสนใจนะครับ อยากแต่งหล่อ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ เข้ามาจัดได้เลยเดี๋ยวเจมส์จัดโปรโมชั่นดีๆให้ครับสำหรับล้อ BCFORGED ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นไปนะครับลดถึง 65,000 บาทคุ้มสุดครับเข้ามาจัดได้เลยครับเดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยครับ